ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด
Subscribe และกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดความแซ่บค่ะ เพื่อนๆเรานะคะละครจากฉลาดเกมโกงนะคะ
ค่ะ
เจ้านายจูเน่นาน่าแล้วก็คุณพัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้เลื่อนฟีดดูนะ หลายคนบอกว่าโอ้โห
อืม
ขอบคุณมากที่มีละครเรื่องนี้มาให้ดู นอกจากเลือดข้นคนจางก็มีเรื่องนี้ที่น่าติดตามมากๆเลย แต่ละคนมี
อ่า
character ยังไงบ้าง
ค่ะ เริ่มจากเจ้านายอ่ะ
ค่ะเริ่มที่เจ้านายก่อน
เจ้านายรับบทเป็นแบงค์ครับ
อือหือ
เป็นแบงค์ที่ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเด็กเนิร์ดที่เป็นเด็กดีเลยทีเดียวอะครับที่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 บอก แต่ว่าเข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 าเป็นคนดีมาตลอดจนมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาคิดว่าเออถ้าเราเป็นคนดีแล้วมันไม่มีอะไรดีกับเราเลยอะ
อือหือ
เราจะดีไปทำไม
อือหือ
ครับผมประมาณนั้น
แล้วแล้วมาเล่นละครเรื่องแรกความรู้สึกชอบไหม
ฮะ ชอบนะครับชอบครับผู้กำกับนั่งอยู่ต้องบอกชอบ
ค่ะ
เราเล่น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 
ถ้าผู้กำกับไม่อยู่ถ้าคุณพัฒน์ไม่อยู่ตรงนี้ล่ะฮะ
เราเล่น ไม่ไม่ชอบชอบชอบครับ เพราะมันก็เป็นอะไรที่ มันหา feel นี้ที่ไหนไม่ได้แล้ว
ตื่นเต้นไหมวันแรกเข้าฉากเป็นยังไง
ตื่นเต้นครับ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนิ่งเลย <laughs> ตอนถ่ายแล้วยิ้มกันใหญ่เลย
เดี๋ยวนะ พอบอกว่าแรกเข้าฉากเป็นยังไง ฝั่งนู้นตื่นเต้นได้ยินเสียงถอนหายใจฝั่งนี้เฮือด
คือผมเข้าใจว่ามันเป็นการแบบ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
นึกว่ามันเหมือนถ่ายโฆษณาที่เราจำเข้าไปเล่นเล่นเล่นตามที่บทเขาบอกแต่มันไม่ใช่
อือหือ
เพราะว่าเราเราเรากำลังไป represent character ที่ที่เขาเขียนไว้
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจแก่นมันจริง ๆ เลยครับผมก็ก็ก็ค่อนข้างจะใหม่
อือหือ ค่ะ อ่ะ
ครับ
มาที่จูเน่บ้าง
จูเน่ล่ะคะ
ค่ะ
รับบทเป็น
เป็นลินค่ะ
ค่ะ character
ค่ะ ก็ลินก็เป็นเด็กเรียนเก่งคนนึงค่ะที่ที่ได้รับทุนเรียนฟรีจากโรงเรียนค่ะ แล้วก็ไอเรื่องเรื่องฉลาดเกมโกงเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้จากที่ลินเนี่ยเริ่มรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในระบบ
ค่ะ
ต่างๆสภาพแวดล้อมของเขาจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะตอบโต้อะไรบางบางอย่างกับกับโรงเรียนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเริ่มที่จะโกงกับเกรซค่ะ
อือหือ ค่ะ อือหือค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนาน่ารับบทเป็นเกรซ
ใช่ค่ะ เป็นเกรซ
character เป็นยังไงคะ
ก็สดใสอะค่ะน่ารักแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีค่ะแต่ว่าเรียนไม่ค่อยเก่งค่ะคือเขาจะแบบไปเน้นทางด้านการแสดงมากกว่า
อือหือ
คือเขาเป็นคนชอบการแสดงมากแล้วก็แบบมีความสามารถทางการแสดงละครเวทีค่ะแต่ว่าเหมือนโรงเรียนอะไม่ให้แสดงถ้าเกิดว่าเรียนไม่เก่งต้องให้แบบเกรดไม่ถึงก็เลยเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นของการโกงครั้งนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะอือหือ
คุณพัฒน์ล่ะคะ รับบทเป็นผู้กำกับในด้านในเรื่องนี้ <laughs> นักแสดงเราเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ครับครับ ครับผม ก็จริงๆ แต่ละคนมีพื้นฐานต่างกันฮะ ก็อย่างเจ้านายพื้นฐานน้อย จูเน่พื้นฐานน้อย แต่เยอะกว่าเจ้านายนิดนึง ส่วนนาน่าก็มีพื้นฐานที่เยอะขึ้นมาหน่อยครับ
นะคะ
ก็
ค่ะ
ผมว่าจริงๆ มันเป็นเรื่องการปรับจูนทัศนคติในการทำงานมากกว่า เหมือนถ้าเราทำงานกับคนที่เขามีทัศนคติดี
ค่ะ
เก่งไม่เก่ง ผมว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะ
ค่ะ
ผมว่าแค่พยายามอยากจะเป็นตัวละครตั้งใจทำการบ้านมันก็ มันก็ทำให้ผมว่ายังไงก็ไปรอดครับ
แต่จริงๆแล้วถ่อมตัวนะ
อือหือ
นี่ขนาดแบบว่าพื้นฐานน้อยนะ หน้าฟีดนี่เด้งคือคนแบบกรี๊ดแล้วก็แบบปิ่มกันมากใน
อืม
ในละครเรื่องนี้ เห็นบอกเรื่องนี้มีนักแสดงอีกหลายคน
ค่ะ
ใช่ครับ
มีใครอีกบ้างคะ
โอ้ถ้าเป็นรุ่นเด็กก็จะมีไอซ์พาริสอีกคนหนึ่งฮะ
ค่ะ character เป็นไง
ซึ่ง ไอซ์พาริสเป็นเป็นเด็กหนุ่มหล่อแล้วก็ผมพูดในมุม character ของคนที่เขียนบทแล้วกันนะผมเขียนบทด้วยกับทีมเขียนบท
ค่ะ
เป็นคนที่ ผมอยากให้ใครเห็นก็อยากเป็นแฟนอะ
ค่ะ
ครับแล้วก็แล้วก็มีความเจ้าเล่ห์มีความแต่ก็เขามีความฉลาดในแบบของเขาคือลินอาจจะฉลาดในการการเรียนแบงก์อาจจะฉลาดในการเรียนเกรซจะฉลาดในเรื่องจุดๆๆยังไม่บอกนะครับแต่ว่า
ค่ะ <laughs> ไปดูกันเอาเอง
แต่ว่าไอซ์ ดูเอาเองแต่ว่าไอซ์จะฉลาดใน
ค่ะ
เรื่องทางลัด
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ครับ
on air ตอนแรกกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ผมเป็นผู้กำกับอะผมพูดยากเหมือนกันเพราะผมมันก็ดูโอเคนะฮะคือผมเคยทำแค่ เอส โอ เอส แล้วมันแบบ ตลาดมัน niche มากเลยคือกลุ่มคนดูมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ มันก็ได้รับฟังเสียงจากคนดูที่หลากหลายมากขึ้น
อือหือ
เจอคนเหมือนเจอคนเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่า
ค่ะ
แต่ผมไม่อยากรู้นะว่าต่อไปจะเป็นยังไงอีก
วัน
อ่ะ
ครับ
on air แรก ซึ่งณตอนนี้ผู้กำกับก็ถ่อมตัวแหละว่าแหมผมก็แบ่งรับแบ่งสู้
ครับ
แต่จริงๆแล้วกระแสคือดี
<laughs> ครับ ครับ
ใจฟูไหมฮะ
ก็ดีใจนะครับผมดีใจแทนคือตอนทำงานมันหนักอะฮะคือ
อือหือ
ค่ะ
ทุกคนแบบโหดร้ายมากๆอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าทุกกองแบบนี้นะแต่นี่โหดร้ายเป็นพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งผมเลยรู้สึกว่าการที่มันได้ออกไปผมก็รู้สึกดีใจที่ทีมงานเขาจะได้ เห็นว่าผลตอบรับมันดีแล้วเขาจะได้ภูมิใจกับงานที่เขาทำวันนั้นที่เขาเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เจ้านายล่ะคะ ดูตัวเองเป็นไงบ้าง
คือเขาก็เป็นคนละคนกับที่ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้เลยครับเราเราก็ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็มีคน
แล้วต่างกันยังไงตัวแบงก์กับตัวเจ้านายอ่ะ
<coughs> ตัวแบงค์คือจะตรงข้ามเลยครับ ใช่คือจะไม่คือคือเป็นเด็กไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่แต่แต่แต่พอเราไปดูตัวเองในจอมันก็เออ
อือหือ
ถ้าเรา ถ้าเราไม่เขินเพราะว่าเหมือนเราดูตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผ่านสำหรับตัวเรานะครับ
อือหือ
มีไหมมีนั่งดูตัวเองแล้วแบบหุ้ยมันได้วิอย่างนี้มีไหมมีไหม
<laughs> เอ่ออันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเมื่อวานพอนั่งดูกันเป็นกลุ่มเลยครับก็ก็เฮกัน
คุณพ่อคอมเมนต์ว่าไงบ้างเล่นละครคุณพ่อดูแล้วคุณพ่อว่าไง
เฮกันครับพี่ <laughs> คุณพ่อก็เออ เออ
เออ
<laughs> เออ
เออ
เดี๋ยวคือ
เออ
ชอบไหมพ่อชอบไหม
อาจจะสายนี้ก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าใช่ใช่แต่ว่าคุณ
เอาอาจจะสายนี้ก็เป็นได้
อืม
แม่ก็ปลื้มคุณแม่ปลื้มครับ
อื มเอางี้ฝากละครดีกว่าอาเจ้านาย
อ่าฝากด้วยนะครับผมละครฉลาดเกมโกง The Series นะครับเวลาวัน
ค่ะเอ่อวันที่เอ่อวันอังคารวันจันทร์และวันอังคารนะคะสองทุ่มสิบห้าค่ะ
ค่ะ ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่ วี ที วี ค่ะ
คุณผู้กำกับคะทำไมเราต้องดูละครเรื่องนี้คะ
ผมว่ามันก็จาก feedback คนดูมันก็พิสูจน์แล้วนะฮะว่าเป็นละครที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ให้ความบันเทิงแล้วก็ฝากประเด็นแง่คิดอะไรให้ได้ได้ขบคิดกันครับ
ค่ะ ทุกวันจันทร์วันอังคารนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดูย้อนหลังนะคะทาง วี ที วี เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูอะไรที่มันแปลกใหม่เรื่องราวของวัยรุ่นนะคะก็เปิดดูกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาคุยกับเราในวันนี้
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการคุยแซ่บโชว์กันแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โบกมือเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ <laughs> อยู่กับเพื่อนมีความสุข
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย